ของเขาเนาะ
เนี่ยยาเนี่ย
ความติด
เออ
อันนี้เป็นฉีดยาอะไรนะนะ
ฮะยาเพี้ยยาหนอนกอเลยทีเดียวเลยเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเอา
อ๋อโอเค กำจัดคือว่ายากำจัดศัตรูพืช
เออศัตรูพืชเออ
อ่าพูดง่ายๆ อันนี้เราสามารถผสม
สามสิบแปดไร่ถึงถังไหม
ยากำจัดศัตรูพืชก่อนแล้วเดี๋ยว
ไม่ถึง
ที่เราผสมไว้เราโฟทีค่อยผสมที่หลังได้
อ่าถ้าหมดเต็มถังนี่ก็ฉีดด้วนด้วย
เยอะตายน้ำเน่าเลยนะเนี่ย
อันนี้หนึ่งซองสี่สิบช้อน
อืม
นาพื้นที่เขาสามสิบแปดไร่เดี๋ยวโปรแกรมอันนี้ข้าวระยะตั้งต้นเราใส่ไปสี่สิบช้อนเลย
แต่พูดเรื่องจริงถ้ามันได้ผลน่ะมันดีมันถูกนะ
ก็ไม่แพง
ถ้าเรา ถ้าเราไปใส่ขวดอ่ะสองขวด
อย่างยาขวดก็สองร้อยสามร้อยแล้วฮอร์โมนอ่ะ
สามร้อย
อืม
เออ
สามร้อยอ่ะ
โอเค โอเค
แต่เพื่อนทุกคนมาผูกกับเพื่อนก็บอกพี่ชายตำนานนะเขาอ้าวไอ้หนุ่มก็ขายหนุ่มเออ
อะไรวะไอ้ไอ้ ไอ้
ผมมาซื้อมาเนี่ย
โทไอ้เอาไอ้ไง
ผูกกับเพื่อน
เดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวพูดเลยพูดเลย
เนี่ยเนี่ยวันนั้นซื้อยาเนี่ยมาไหนไฟซื้อยาเนี่ยมาวะ
โอเค อืมโอเค
วะ ไฟซื้อยายาไอ้กอมันเท่าไหร่วะสองร้อย
ใส่กับยากำจัดศัตรูพืชยาฆ่าแมลงได้แต่ห้ามใส่สารจับใบทุกชนิดเพราะโฟทีดูดซึมทางใบภายในไม่ถึงหนึ่งนาที พวกสารจับใบก็จะไปเคลือบ
ไอ้ไอ้พวกฮอร์โมนฮอร์โมนอ่ะเขาจะไม่ใส่ถ้าใส่แล้วมันจะไม่ค่อยได้ผล
ใช่ใช่เนี่ยแหละสาเหตุนี้แหละมันจะไปเคลือบไงสารจับใบ
นี่ใส่ แล้วแล้วเวลาใส่แล้วไม่ได้ผลไม่ได้ผลก็คือ
เฮ้ยอย่างคนผสม
ไอ้บ่ายที่ไปใส่ปุ๋ยอีก
กลางวันไม่ได้ผลแล้ว
อืม
ไม่บายแล้วเนี่ยเดี๋ยวตายตาลีแล้วก็จะว่างแล้ว
เออกูบอกก็ใส่ใครที่ก็มา
พอดีไอ้เขาว่าข้าวไอ้กอนไม่งอก
สามสิบแปด สามสิบแปดไร่
ไอ้ไอ้กอนลูกตะลวยอ่ะ
อ๋อ
แต่วันนั้นเราถามเฮ้ยวานวานมาวานเขาว่าไม่ได้
ได้ไม่ใช่อะไรคอยช่วย
ลูกของลูกชายเอ้ยลูกของ ทำข้าวพันธุ์อะไรนะคะ
อะไร แม่มาตีหัวหนู
สองกขอหรือเป็นอะไรสองศูนย์
แม่
เบอร์เบอร์ยี่สิบแค่นั้นแหละเบอร์ข้าวเบอร์ยี่สิบสามสิบแปดไร่
เออเออมัน
โอเค